ราคาจำหน่ายผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์หรือว่าของชิ้นนี้นะครับ มีน้องคนหนึ่งใน YouTube Channel ที่เขาเข้ามาชมเนี่ยเขาให้มาเลยนะ ให้มาฟรีๆเลยเหมือนแบบ พบกันแล้วก็ให้เป็นของที่ระลึกอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น Everyday Carry Zeronion นะครับ เดาว่าอย่างนั้นนะครับ Zeronion ZEZ นะครับ ZEZ Zeronion ZEZ Hank by Zeronion EDC นะครับ ก็เป็น Handmade EDC Hank for everyday use มันเป็นผ้าเช็ดหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าคำว่า hank คือ handkerchief นะครับ ย่อมาก็คือพูดสั้นๆก็คือเป็น hank นะครับ ก็เป็นผ้าเช็ดซึ่งผลิตด้วย cotton บวก flannel flannel น่าจะเป็นใยเหมือนเป็นใยจาก เป็นใย cotton หรือเปล่า หรือว่าไม่แน่ใจว่าเป็นใยของขนแกะหรือเปล่านะครับ flannel เก้าคูณเก้านิ้วนะครับ square เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สามารถจะล้างซักด้วยมือนะครับ แล้วก็เวลาตากคือวางแบนๆ ไม่ต้องแขวนนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่า make make your EDC colorful คือทำให้ชีวิตของคุณมีสีสันอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ everyday carry Zeronion ก็เป็นซองแบบนี้นะครับ ข้างบนก็จะมีช่อง เปิดออกมาเหมือนถุงขนมเลยนะครับ แน่น มาดูกันเลยนะครับ ผมไม่ทราบราคานะครับ ถ้าชอบก็ลองเอาชื่อไป search ดูนะครับ ตามนี้ หรือว่าตามนี้ก็ได้นะครับ เบอร์ทงเบอร์โทรเว็บไซต์อะไรไม่ทราบเลย ราคาก็ไม่ทราบด้วยนะครับ ก็เป็นผ้า ผืนหนึ่งนะครับ สีน่าจะมีหลายสีให้เลือกด้วยเห็น น้องเขาบอกว่ามีสีผ้าหลายสีได้ก็มีเย็บหลายลายหลายสีด้วยนะครับ custom ได้เลือกได้ในเว็บไซต์ เรากางออกมานะครับ อย่างที่เขาบอกเลยว่าเป็นขนาดเก้าคูณเก้านิ้วนะครับ กว้าง เก้า นิ้ว สูง เก้า นิ้ว ก็เป็นทรง square หรือว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ถ้าเป็นผืนผ้าเขาจะเรียกว่า rectangle นะครับ rectangle ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตรงฝั่งนี้นะครับจะเป็นผ้าละเอียดละเอียด คือลองดูที่เนื้อนะครับ เดี๋ยวผมลองซูมให้ดู จะเป็นผ้าคล้ายๆเป็นเสื้อนะครับ เหมือนเสื้อยืดหรือว่าเป็นผ้าที่แบบเนื้อละเอียดละเอียดหน่อย แล้วก็ stitching หรือว่าตัวเย็บก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับ ในผืนนี้ ฝั่งนี้จะมี tag นะครับ เป็น หนังแท้หรือเป็นหนังเทียมไม่แน่ใจนะครับ เป็นโลโก้ของเขานะ ZEZ หรือว่า ZEZ นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นผ้าคล้ายๆหนาหน่อยนะ เหมือน cotton ก็จะเป็นผ้าที่ใช้ถ่ายรูปกับมีดอะไรพวกนี้ได้นะครับ ลอง เอามีดมาวาง แบบนี้นะครับ ก็แบบเป็น handkerchief นะครับ ก็เป็นผ้า แล้วก็น่าจะใช้เช็ดใบมีดได้ด้วยมั้งนะครับ แบบทำความสะอาดใบมีดเนี่ยมีฝุ่นมีคราบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ใช้เช็ด ทำความสะอาด แล้วก็เป็น ผ้ารองนู่นรองนี่นะครับ รองโต๊ะรองแก้วอะไรเงี้ยนะครับ ตัวผ้าเองก็ยับยากอยู่นะครับ ผมลอง เนี่ย แล้วก็สปริงตัวดี น้ำหนักก็เบา ซักได้ด้วย แล้วก็ น่าจะเป็นเป็นผ้าสองชั้นนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นผ้า flannel น่าจะฝั่งนี้มั้ง ส่วนฝั่งนี้น่าจะเป็น cotton นะครับ เย็บดีอยู่นะนะครับ รู้สึกจะมีโปรโมชั่นมีอะไรเยอะแยะเลย มีแบบให้เลือกเยอะแยะ ก็ลองไปดูในเว็บไซต์หรือว่าในชื่อนี้นะครับ Everyday Carry ZEZ นะครับ Zeronion นะครับ เป็นชื่อยี่ห้อ ZEZ เป็นชื่อ Product มั้งนะครับ ลองดูก็ได้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบ EDC Gear แบบนี้นะครับ เช็ดมือถือนะครับ เช็ดมือ เช็ดมีด เช็ดไฟฉายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีข้อมูลเยอะเพราะว่าไม่ได้ซื้ออันนี้เขาให้มานะครับ ลองดูเนาะประมาณนี้นะครับ ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้งานอะไรกับมันมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าขอบคุณน้องที่ให้มานะครับ อันนี้ก็เป็นเกียร์ที่ดูน่าจะใช้งานกับสิ่งที่ผมรีวิวได้นะครับ เช็ดไฟฉายเช็ดมีดอะไรประมาณนี้ แล้วก็ใช้งานอย่างอื่นได้ด้วย แล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ HEBI RAIDEN out.